อะไรนะถามเรื่องความรักมีแฟนยัง
เลย
ไม่มีครับ แฟนไม่มีเลย
อ่า
ก็ตั้งแต่เลิกกันไปตั้งแต่เดือนกุมภาเนาะ
อืม
จนตอนนี้ก็ยังคุยกันเหมือนเดิม
อ่าฮะ
แล้วก็เมื่อวานก่อนก็ยังชวนไปเล่น TikTok ด้วยกันยังไปถ่าย TikTok อยู่เลย
จริงๆมันรู้สึกแปลกๆไหมกับกลับมาเป็นเพื่อนกันแต่ว่าทุกอย่างมันยังทำเหมือนเดิม
คือไม่รู้สึกแปลกเลยครับ ผมว่าแบบนี้มันก็ดีนะครับ แบบช่วยเหลือกันตลอด มีอะไรก็คุยกันตลอดอะไรเงี้ย มีเรื่องอะไรก็ปรึกษากันตลอดเหมือนเดิมเลยครับ เพียงแต่ว่า ไม่ได้เป็นแฟนกัน
สัญญาณมันไม่ดีขึ้นเลยเหรอคะว่ามันจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไม่เลยครับผมว่าเขาก็ happy ผมก็ happy เหมือนกันครับ คือ เหมือนงานที่เขาทำอยู่ตอนเนี้ยเขาก็ได้ลุยอย่างเต็มที่มากขึ้น ผมก็ได้ลุยงานของผมอย่างเต็มที่มากขึ้น ผมว่าจริง ๆ แล้วผมกับแกนอาจจะเป็นคู่กันแบบนี้จริง ๆ ก็ได้ครับ
จริงๆมันใช้เวลานานไหมกว่าจะกลับมาเจอกันกว่าจะกลับมาทำใช้ชีวิตประจำวันเหมือนกัน
ใช่ เวลาจริง ๆ มันนานไหมเหรอผมก็ลืมแล้ว มันเป็นโอกาสที่ได้เจอกันมากกว่าครับ มันเป็นช่วงโอกาสที่ได้เจอกัน ช่วงโอกาสที่ได้เจอคือช่วงเวลาที่ ตอนนั้นแกรนกำลังตอนนี้แกรนกำลังทำเพลงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็ จำเป็นต้องใช้สถานที่เกี่ยวกับของบ้านผมเพราะบ้านผมมีอุปกรณ์บางอย่างที่เขาใช้ได้ในการทำเพลงของเขา เขาก็จะมาที่บ้านผมแล้วก็ได้มาเจอกันตอนนั้นอะไรเงี้ยเขาก็ได้เจอน้องหมาผมที่เขาคิดถึงอะไร
ไม่งั้นพี่ถามเราเวลาเจอน้องหมากันแล้วพอเจอกันสองคนบรรยากาศเก่าๆมันกลับมา
ไม่เลยครับ ผมก็ ตอนนั้นก็ค่อนข้างลุ้นเหมือนกันว่าเจอกันจะเป็นยังไง
ครั้งแรกอะครั้งแรกที่เขาจะมาบ้านเราอะ
อะไรเงี้ย ใช่ใช่ก็แบบเฮ้ยจะมองกันยังไงจะคุยกันยังไงอะไรเงี้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไรปกติเลยครับ ปกติถ้าแกนแบบ มีความรู้สึกอะไรเขาจะร้องไห้เลย แต่นี่เจอสุนัขผมเขาก็ยังเล่นยิ้มว่ามันน่ารักนะมันอะไรเงี้ยคือก็ยังเหมือนเดิมเลยครับ
ก็เรียกว่าเราเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้แบบไม่ได้มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ เพราะว่าเรา เลิกกันเราแยกทางกันด้วยดีอะครับ มันก็เลยแบบทุกอย่างมันก็เลยดี
แต่อย่างเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหลายคนมองว่ามันยังมีอะไรที่ยังพูดกันไม่หมดตรงนี้มันได้เคลียร์ใจหรือตรงนั้นไม่มีอะไรติดค้างปะ
ไม่มีเรื่องคุยกันไม่หมดครับ ไม่มีเรื่องที่คุยกันไม่หมดเลยครับ
อย่างแฟนคลับหลายๆคนก็ยังลุ้นให้เธอทั้งสองคนกลับมาเหมือนเดิมอยู่มันกดดันไหมเธอ
ใช่ ไม่เลย ไม่รู้สึกกดดัน เพราะว่าผมว่าแฟนคลับอาจจะยังอยากดู TikTok คู่ผมกับแกน ซึ่งแกนเขาก็ยังชวนผมเต้น TikTok อยู่ แต่เรื่องนั้นมันเรื่องอนาคตเราก็ไม่รู้หรอกบางที ผมกับแกนก็อาจจะแบบคุยกันได้ลงตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องอนาคตเราไม่รู้หรอก
แสดงว่าถ้าแฟนเก่ากลับมาเป็นแฟนคนปัจจุบันเราก็พร้อม
มันเป็นเรื่องโอกาสตอนนั้นเลยครับ เราจังหวะทุกๆอย่างนะครับ มันตอบไม่ได้หรอกว่า คือถ้าถามตอนนี้ก็ไม่ได้กลับไปครับ แต่วันพรุ่งนี้เป็นยังไงเราไม่รู้หรอก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามตัวเองแล้วตัวเองเปิดใจมากแค่ไหนกับเรื่องความรัก
ตอนนี้เลยครับอย่างล่าสุดเนี่ย ผมไปกินข้าวกับเพื่อน แล้วเพื่อนก็ไปกับแฟน แล้วเขาก็นั่งกินข้าวด้วยกันอยู่อะไรเงี้ย ผมมองไปตรงข้าม ผมก็ รู้สึกว่า เออ เราโสดก็ดีนะ เราใช้ชีวิตอย่างเงี้ย เราไปกินข้าวคนเดียวเราทำอะไรเอง เราแบบ ตื่นมาคนเดียวทำอะไรเองออกกำลังกายนู่นนี่นั่นด้วยตัวเองก็ มันไม่ได้แย่เลยบางทีเราคิดไปเองว่าเราแบบต้องมีคู่อ่ะใช่
เรียกได้ว่าชินกับความโสดแล้วอะไรประมาณนี้ไหม
ชินกับความโสดก็น่าจะใช่คำนั้นด้วยเหมือนกัน
กลัวไหมว่าวันหนึ่งถ้าสมมติว่าวันถ้าเราต่างคนต่างอยากจะมีใครใหม่แต่มันกลับกลายเป็นว่ามาเกรงใจกันอย่างนี้ไม่กล้าที่จะไปมี
ครับ ผมว่าผมเกรงใจผมว่าผมเกรงใจแต่ว่าผมไม่กล้าไม่ใช่ว่าไม่กล้ามีผมจะโทรไปบอกเขาเลย
อืม
และผมว่าเขาอ่ะต้องโอเค เขาอาจจะโอเคแน่นอน
ทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนั้น
เชื่อเหอะผมว่าแกนโอเคแน่นอนผมว่าแกนก็คงแกนต้องโอเคมากๆแน่นอน
อ่าแล้วถ้าแกนจะมีใหม่อ่ะเราโอเคไหม
ก็ ก็โอเค
โอ้โหโอ้โห
ไม่
เออกักอยู่นะ
ไม่ใช่ฟังก่อนโอเคเลย
อ่า
โอเคเลยแต่ที่บอกก็เนี่ยก็คือก็ถ้าโทรมาบอกก่อนก็น่ารักดีแบบที่ผมโทรไปบอกเขา
อ่า
แล้วมันอยู่ในข้อตกลงของกันและกันไหมว่า
ก่อนเลย ไม่มีข้อตกลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่ามันก็น่ารักดีถ้าผมแบบถ้าเขามีแฟนเราบอกเนี่ยนั้นเรา มีคนคุยใหม่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงกับแฟนก็ได้แค่แบบมีคนคุยแล้วอะเนี่ย
ตอนนี้เขามีคนคุยบ้างไหม
ไม่มีครับเท่าที่รู้ไม่มีเพราะว่าถ้าเป็นผมนะถ้าผมมีคนคุยหรือมีคนที่รู้สึกว่าคุยกันสนิทสนมกันในความสัมพันธ์นี้ผมก็จะโทรไปบอกแกนว่าเอ้ยเนี่ยเรา มีคนคุยแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะโทรไปบอก
ไม่งั้นพี่ถามแล้วกันถ้าพออยู่อย่างเงี้ยหลายคนก็มองว่าเรากำลังจะกลับมา
แล้ว
ไม่อะตอนนี้ไม่มีภาพนั้นใช่
แสดงว่าคนที่คนอื่นเข้ามาได้เลยไม่ต้องแบบว่าคิดว่าตัวเองสองคนกำลังจะกลับมาคบกันไม่ใช่
ไม่ได้ ใช่ครับจะถ้า ก็ไม่ได้ปิดกั้นไม่ได้อะไรถ้าใครถ้าสมมติว่ามีคนเข้ามาแล้วทุกอย่างมันคลิกมันลงตัวเพียงแต่ว่าการคลิกการลงตัวมันจะยากนิดนึงเพราะว่าเรามีประสบการณ์ในการเลิกกับแกนแบบตอนนั้นก็รักกันมากแต่มันมีเหตุผลที่ทำให้ต้องเลิกกันอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องมีการดูใจกัน มากขึ้นอาจจะต้องมีการดูใจกันมากขึ้นแบบ มันก็ต้องดูดีๆมากขึ้นอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึก มีความสุขกับ อาชีพโสดแล้วอ่ะ
เรียกว่าเป็นอาชีพเลยเหรอเธอ
แบบ เป็นอาชีพใช่ แบบ คือก่อนหน้านี้ก็เคยคิดนะก่อนที่เลิกมาใหม่ๆว่าเออเราอยากมีแฟนหรือเปล่าเราอยากลองเปิดใจคุยกับใครดูหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมีแน่นอน มันก็ว้าวุ่นนะมันก็ว้าวุ่นอะไรเงี้ยใช่มันก็เลยรู้สึกมีความว้าวุ่นนิดนึงตอนแรกๆอะไรเงี้ย แต่พอเข้าจริงๆมันก็ ไม่ใช่เรื่องใหญ่
อย่างตอนนี้กลับมารักตัวเองมากแค่ไหนเพราะก่อนหน้านี้ที่พอเราห่างจากแกนเด่นคุณก็ผอมตอนนี้คือกลับมา firm แค่ไหน
คือ ตอนนั้นผอมไม่รู้เพราะอะไรนะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบขี้เกียจอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเงี้ยแต่แบบเริ่มแล้วครับมี
เอา
เมื่อวาน สองวันแล้วเริ่มได้เข้าฟิตเนสแล้ว
ตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยนะ2 วันเอง
คือก่อนหน้านั้นก็มีเข้าแต่ปะปลายน้อยมากแบบเว้นเข้าวันเดียวแล้วก็เว้นยาวอะไรเงี้ย
เออ
เริ่มแต่พอได้ออกกำลังกายเราได้รู้เลยว่าจริงๆแล้วความสุขเราคือการที่ได้ไปออกกำลังกาย ไม่ใช่การนอนอยู่บ้าน ใช่เรา
น้ำหนักกลับมาหรือยังคะเด่น
ขึ้นมาโลนึงแล้วครับเมื่อวานนี้โลนึงเยอะนะ
เขาเมื่อวานขึ้นเมื่อวานเลยเหรอ
ไม่รู้เพราะเราไปชั่งเมื่อวานนะฮะขึ้นมาโลนึงแล้ว
ก็คือจะกลับมาเป็นไอ้หนุ่มร่างยักษ์เหมือนเดิม
คือก็อาจจะแบบอาจจะเป็นหุ่นลีนเท่ๆเพราะว่าตอนพอเราผอมอ่ะ หลายผู้ใหญ่บางคนเวลาภาพในกล้องในละครหลายๆคนอาจจะชอบ ผมว่าคงแบบเล่นเป็นกล้ามเนื้อที่ลีนๆแต่หุ่นก็คงน้ำหนักคงไม่เกินนี้มากแต่ก็คงแบบคงความแบบสดใส ดื่มน้ำผักผลไม้อะไรเงี้ย
คือตอนนี้พร้อมที่จะลบภาพหนุ่มสู้ตอมใจเลยใช่ไหมคะ
อืม
นี่ผมมีภาพนั้นไปแล้วเหรอ
ช่วงหนึ่งช่วงหนึ่ง
ช่วงหนึ่งไง
จริงเหรอ
ช่วงวันแถลงข่าวอะค่ะ
สู้จนตรอมใจไง
ช่วงวันแถลงข่าวเรื่องเนี้ย
จริงเหรออ๋อเหรอผมดูแย่เลยเหรอผมก็
จริง ไม่ได้ดูแย่แค่ดูสู้ไปนิดนึง
เหรอ ใช่
อืม
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วความรักของเราถ้าคนที่จะเข้ามาเรายังตั้งเป้าหมายอยู่ไหมว่าคนนี้แหละจะแต่งงานด้วย
อีกรอบหนึ่งครับ
ก็คือพอมันจะมีความรักครั้งใหม่เงี้ยเราตั้งเป้าหมายไหมว่าคนนี้แหละเราจะแต่งงานด้วยเพราะเราเคยมีความฝันว่าเราอยากแต่งงาน
ไม่ได้มีความฝันยิ่งใหญ่ขนาดนั้นหรอกครับเพียงแต่แบบก็แค่แบบตอนแกงก็แค่แบบเห็นเขาพูดถึงเรื่องไม่แต่งงานแล้วแค่ตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วตอนนี้
ตอนนี้คุยกันให้รู้เรื่องให้คุยกันให้ได้ก่อนคุยให้ ไม่หมายถึงว่าให้เป็นแบบเข้ากันได้กับเราก่อนอะไรเงี้ยไอ้เรื่องแต่งงานเนี่ย มันก็เป็นเรื่องของอนาคตอ่ะอีกนานเลยอีกยาวไกลเลย
ต้องเป็นคนในหรือคนนอก
ใช่ ได้มันก็ไม่ได้ติดอะไรหรอกครับแต่ว่าตอนนี้ก็แฮปปี้กับชีวิตโสดอยู่ก็ แต่ไม่แน่นะพรุ่งนี้อาจจะมีแฟนก็ได้ หล่อเหลาขนาดนี้
ว้า ว้าวุ่นเลย
ว้าวุ่นซะแล้ว